เพื่อน คืนนี้เกมเดิมป่ะ เกมนี้มึงยังไม่ชนะกูเลยนี่ มึงเป็นอะไรของมึงวะ มึงโกรธอะไรกูปะเนี่ย
ไอ้คนทรยศ มึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงวะ กูอุตส่าห์คิดว่ามึงเป็นเพื่อน กูไว้ใจมึงยิ่งกว่าพี่น้องแท้ๆด้วยซ้ำอะ แต่มึงหลอกกูเหรอ
กาย
เออกูรู้เรื่องความรักมันห้ามกันไม่ได้เว้ย แต่มึงก็ควรจะบอกกูปะวะ ตอนมึงเห็นกูอยู่กับพระพายอะ มึงหัวเราะมาตลอดใช่ไหม มึงสนุกใช่ไหม มึงคิดว่ากูโง่ใช่ไหม
มึงฟังกูนะ มึงฟังกู เหตุการณ์นี้ มันซับซ้อนกว่าที่มึงคิด
ซับซ้อนเชี่ยอะไรเล่า มึงก็บอกกูมาดิ มึงบอกกูมา
กู คือกู
มึงพอเหอะ ไม่น่าเป็นเพื่อนกับคนอย่างมึงเลย